โอ้โห รังเป็นวายอีกแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับน้ำหวานครับพี่น้อง ก็รังนี้ก็น่าจะหลายกิโลอีกเหมือนกันนะผม ดูแล้วก็น่าจะ 7-8 กิโลบวกนะผม ตัวก็กำลังสวยครับผม ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะผมวันนี้ก็ ตีผึ้งกันอีกเช่นเคยครับผมนี่ครับผมต้นกระท้อนนะผมต้นนี้ต้นใหญ่ กระดึบขึ้นไปไม่ได้ผมต้องใช้ตอยตอกขึ้นไปครับผมก็หลายลูกอยู่ครับผมก็น่าจะประมาณเกือบ10 ลูกเพราะว่าพอตอกขึ้นไปจะมีเตี้ยปักแล้วก็จะตอกขึ้นไปเรื่อยๆครับผมจนถึงรังครับผมรังก็สวยครับพี่น้อง นี่ครับผมเมื่อตะกี้ตีมารังนี้ครับผมรัง นี้น่าจะลงคลิปก่อนนะท่านผู้ชมครับผมเพราะว่ามันเต็มถังครับผมน้ำหวานเยอะมากครับ นี่พบก็ทำเสร็จแล้วนี่ครับผมปักใต้ครับผมปักใต้บ้านผมก็จะทำเครื่องหมายแบบนี้เวลาเจอผึ้งนะผม จะไม่หายผมจะไม่มีคนมาตีครับผมแต่บางพื้นที่ต่อยทำเครื่องหมายยังไงก็หายนะครับพี่น้อง เฉพาะภาคใต้ครับผมเป็นกฎของภาคใต้แถวบ้านผมนะผมเวลาทำเครื่องหมายจะไม่มีคนมาตีครับ โอเคครับพี่น้อง ใส่โม่งขึ้นไปจากด้านล่างครับผมแล้วก็ตีตอยขึ้นไปแล้วก็ไปเจอที่รังผึ้งนะครับพี่น้อง จุดก้นแล้วครับพี่น้องตอนนี้ก็ตีตอยอีกสักลูกก็ขึ้นได้แล้วครับผมตัวลงมากวนนะครับผม เลย ต้องจุดครบก่อน ยืนไม่ได้ เลย ครับผมตอนนี้ก็ไปได้แล้วครับ เตรียมจะแตกแล้วครับผมดูครับผมที่ใต้รังแล้วผม เดี๋ยวลงมานิดนึงก็คือเตรียมที่จะแตกมาต่อย นี่พี่น้อง สังเกตที่ด้านล่างครับผมมันเตรียมจะแตกเราต้องโบกควันไปก่อนนะผม ได้ครับผมแค่นี้ก็ไม่ต่อยนะผม เพราะว่าเขาตื่นฟันแล้วให้โดนนิดเดียวก็ได้ครับผม โอ้โห ยังเป็นวายอีกแล้วท่านผู้ชม หัวน้ำติดตาสวยมากครับผม ที่ด้านหลังนี้ก็มีหัวน้ำนิดนึงด้วยครับผม ต้องโบกไอ้พึ่งไปเกาะนะผม โอเคครับผม ไปอีกนิด ลมก็แรงนะเนาะ น้ำหวานย่อยครับผม ผู้ชม นี่เห็นไหมครับผมน้ำหวานด้วยครับผม กำลังจะตามตลอดก่อนนะผมรังนี้สามารถตัดได้2 รอบ ก็ต้องแต่งให้ดีนะผมถ้าเราจะตัด2 รอบต้องแต่งไว้ให้สวย ขึ้นมาถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับผมก็ตอนนี้มานั่งอยู่บนคอนแล้วนะครับ อย่างนี้สุดอีกแล้วครับผม นี่ครับน้ำหวานครับพี่น้อง ก็รังนี้ก็น่าจะหลายกิโลอีกเหมือนกันนะผม ดูแล้วก็น่าจะ 7-8 กิโลบวกนะผม ตัวก็กำลังสวยครับผม สามารถตัดแต่งได้ไว้รุ่นรอบ2ได้ครับผมแบบนี้ น้ำหวานนี่สวยมาก โอเคผมลมมันแรงด้วย พอตัดอยู่กับต้นกระท้อนนะครับ ก็ไม่ได้สูงมากมายครับผมก็ประมาณ10 กว่าเมตร ลมสะบัดแรงครับพี่น้อง ตัดเกสรก่อนนะผม นี่ครับพี่น้องเกสรนะสวยมาก วางไว้นี่นะครับผม แล้วก็มาตัดน้ำหวานครับ มันเป็นตัวอ่อนนิดนึงครับผม ส่วนรังก็แต่งให้ดักนิดนะผม เวลาตัดน้ำหวานมันจะตัดไม่ยากพี่น้องถ้าเราแต่งรังนะครับ ทีนี้ก็มาปลูกตัง สำหรับการตัดน้ำหวานกัน ต้องเกาะเศษ พวกใบไม้พวกเศษขยะออกนะผม จ้าทางนี้นะผม กิ่งมันเล็ก เวลาตัดมันก็เลยตัดยากครับ ตัดเป็นสองชิ้นครับ ชิ้นเลยครับผม หลายกิโลอยู่ครับ ชิ้นที่สองครับพี่น้อง โอ้โห ตรงนี้ก็เยอะอีกเหมือนกันเลยครับผม สองชิ้นก็เกือบจะเต็มถังครับผม สังเกตดูว่ารังด้านหลังจะไม่หยดนะผมแบบนี้แก ต้องแต่งรังนะผมวัดดวงครับผม ไม่รู้ว่าจะอยู่ไม่อยู่นี่ต้องตัดนะผม เพราะว่า ตอนมันก็จะมีนะผม ดูครับไม่หยดเพิ่มนะ นี่ก็น้ำหวานนะผมประมาณขวด M100 โอเคพี่น้อง ได้ครับผมตรงนี้น่าจะอยู่นะผม ไม่น่าหนีครับ ก็เอารังมา ปิดนะผมกันตัวผึ้งงานลง กันตัวมันลงแล้วแล้วก็เอาเกสรตามหลังไป เกสรสวยมากครับรังนี้ ใช้ใบกระท้อนอีกสักทีนะ แบบนี้กันตัวลงได้ดีนะผม มาดูกันครับผม ให้ตีมาด้านล่างรับนะผม โอ้ ดูครับพี่น้อง ก็เกือบจะเต็มถังอยู่แล้วครับรังนี้ โอเคย้อนแล้ว เนี่ยเลย ตัวเริ่มดุนะผม เดี๋ยว มันก้าว ได้แล้วไหม พอแล้วนะ ดีครับพี่น้อง โอ้เสร็จสิ้นภารกิจนะผมทางนี้ น้ำหวานลงถึงพื้นอย่างปลอดภัยนะผม ต้นกระท้อนน้ำหวานก็ดีนะผม เราครับ โอเคพี่น้องครับผมตอนนี้ก็ลงมาถึงโคนต้นนะครับผมคนน้าสองคนเดิมนะผมที่เจอรังที่เมื่อตะกี้ที่10 กว่ากิโลเกือบ20 โลก็รังนี้ก็10 บวกนะครับผมน่าจะประมาณ10 ถึง 11 กิโลครับผมน้ำหวานก็ผมว่าน่าจะ คร่าวๆน่าจะ8 ขวดขั้นต่ำนะผมตีคร่าวๆไว้ก่อนนะผมคนสวยๆครับพี่น้อง มีตัวติดมาบ้างครับผมธรรมดาครับพี่น้อง ใส่ถุงแล้วก็มาใส่กระสอบเหมือนเดิมครับผม
ว้าว
นี่ครับผม
คนนี้เนาะ
ตัดจ้องคนเลยแบบนี้ ได้2ก้อนใหญ่ๆครับผม
ดูคนนี้
ดูครับผม โอ้โห ก้อนนี้ก็จัดไปประมาณ5 กิโลครับผม ไปแล้วผมประมาณ5 กิโลติดอีกแล้วครับก้อนนี้ ตอนนี้ก็สวยติดเกสรมานิดนึงครับพี่น้อง ตัดออกแล้วแต่ก็ยังติดมาครับ โอเคครับผม สุดยอดกำลังนี้ กำลังจะ ไม่เต็มที่แต่ก็น้ำหวานก็ โอเคแล้วพี่น้อง โอ้โหครับผม ของน้าแก2รังเท่ากับของผม10รังเลยครับผม เยอะครับผม
อย่างนี้แกได้กับอย่างนู้น
<laughs> ไม่รู้รังนู้นเดี๋ยวแต่รังนี้เราหรือเดี๋ยว โอเคครับมีรังแรกนะผมรังแรกโอ้ นักปึ๊ดรังแรก <laughs> รังที่2ก็ไม่น้อยนะครับผมก็เยอะเหมือนกันครับผม น้อยกว่ารังแรกก็ไม่มากผมดูครับผม10 บวกทางนั้นครับพี่น้อง โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ปิดกันไปตอนนี้ครับผมกับก้อนน้ำหวาน2ถุงครับผมถุงละ10 กว่าโลนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามนะผมสวัสดีครับ